ไตปลาปรุงสำเร็จจี้เพ็ก พร้อมกิน แค่เหยาะลงบนข้าว หรือเติมน้ำใส่ผักใส่ปลาย่าง ก็พร้อมอร่อย สั่งได้เลย
สวัสดีค่ะพบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะ วันนี้ทำเมนู หมูสามชั้นทอดสูตรของจี้เพ็กเองนะคะ ทำแบบง่ายๆ เดี๋ยวเอาหมูมา แล่หนังออกก่อนนะคะ ไม่เอาหนังออกเดี๋ยวมันจะทุ หนังนี่มันต้มทำอย่างอื่นให้อีกนะหนุ่มนะ เดี๋ยวแล่หนังออกมาให้หมดก่อน อืมอันนี้ไม่ทำยำทำอะไรโอ้ได้ทั้งชิ้นใหญ่แล้ว นี่นอนไปตามรูปเขียง ซอยขนาดไหนได้ลูก
นะเอาสักอ่าประมาณนั้น อย่าไปทอดแล้วมันหดอีกนะ โอเค
วันนี้วันนี้สูตรโคหนุ่ม อืม
สวยนะหมูนะ
ทำหมูกรอบเลยเนี่ย หมูกรอบก็ต้องเอาหนังไว้ หนึ่ง เนี่ยถ้าทำไอ้นั่นก็อร่อยเนี่ย ก็เรียกไอ้ หมูหมูห้องหมูห้อง แต่บางคนก็ไม่กิน
มัน มันมันมันสวยนะ
บางคนก็ไม่กินมันแต่ว่าหมูห้องหมูสามชั้นอร่อยนะแม่ว่า
แต่ครั้งล่าสุดเนื้อนั่นก็อร่อยนะคาหน้า
กาหน้าเนื้อนิ่มดี อืม โอเคนี่ทำพวกเครื่องหมักหมูก่อนนะคะนี่หมูนะคะได้มาแล้วนะหมูสามชั้น
ประมาณสักโลได้นะ
โลนึงอันนี้เครื่องหมักนี่เราก็ใช้พริกไทย เนี่ยแค่นี้ ครึ่งช้อน นะแล้วก็เบกกิ้งโซดาหน่อยหนึ่ง
สักหนึ่งช้อนชานะ
อืมก็จะ
ซอสปรุงรสฝาเขียวสักสองช้อน
หนึ่ง หนึ่ง สอง โต๊ะไปหนึ่ง
น้ำปลาอย่างดีนะ
อืมอย่างนี้ไม่ต้องใส่มากนะเอาหนึ่งช้อนพอ
แต่ไม่ก็เชฟไม่เค็มใส่ได้ไหม
อย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
สักสองช้อนได้
ยังมีซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง
หลายสูตรนะวันนี้
ผสมผสานกัน ของดูนะโดดลงมาสักช้อนหนึ่งช้อนชาถ้าใครไม่ชอบก็อย่าใส่ อ่า น้ำตาลทรายสักนิดหน่อย
นี่ ผงปรุงรสหมูผงปรุงรสหมูนะ
อ่าโอเค
ไปก่อน น้ำตาลทรายกระชับรสนิดหน่อย
ไม่ต้องเยอะนะอืม ขึ้นช้อนโต๊ะ
เดี๋ยวมันจะไหม้นะ
อืมใส่มากนี่มันจะไหม้
พี่เล็กชิมดูก่อนว่าได้ไหมชิมได้นะเพราะว่ามันยังไม่ได้โดนของดิบอะไรนะ ที่แยกผสมเพราะว่าเราเราได้ชิมนะ
อืม ความเค็มมาเลยได้แล้ว
ได้แล้วใช่ไหม
อืม นี่ใส่ลงไปในหมูเลยนะ คลุกกับหมูเลย น้ำมันพืชหนึ่งช้อนนะคะ ให้มันนิ่ม
มันนุ่มนะ ขอเพิ่มน้ำด้วยช้อนหนึ่ง
อืมกลัวมันจะซีดไปไหมหมู
น้ำเปล่าช้อนหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ทอด สีมันออกมาตอนทอดนะ แป้งทอดกรอบ
อ่าโรยลงไป
อ่าเอาแม่ตวงเลยสักห้าช้อนได้ไหม
อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันติดแป้งมาก
เอาพอเอาพอติดนะ
อืม แป้งมากกินลำ
โรยไปก่อนโรยไปก่อนหนึ่ง อ่ะสองช้อนก็พอ สอง
สามสามช้อนพอ
สามช้อน
อย่าใส่เยอะใส่เยอะ
แล้วก็หยอดน้ำ
อืม
อันนี้น้ำเย็นนะครับก็หนุ่มใส่ลงไป อ่ะนี่ไปคลุกก่อน
แล้วนี่ใช้มือแล้วนะคะ มือล้างแล้วนะคะ
ล้างแล้วเมื่อเดือนที่แล้ว
ไม่ล้างเนี่ยของไม่สุกที่ไม่เป็นไรนะไม่อย่าไม่ใส่ถุงมืออย่าตินะเพราะของยังไม่สุกถ้าของสุกแล้วเราต้องใส่ถุงมือหยิบ เพราะของยังไม่สุกเดี๋ยวเราลงในความร้อนฆ่าเชื้อโรคตายหมดไม่มีเหลือสักตัวนึง เนี่ยเราทำงานเราล้างมือสะอาด ทำไม่เราไม่ใช่ทำมือซ้ายเราทำมือขวาของเรา
ได้ไหมน้ำเพิ่มอีกไหม
โอ้ได้ได้ได้นี่เป็นน้ำเยอะแล้ว
ได้แล้วนะ
โอ้แล้วโอ้แล้วโอ้แล้วจ้ะ อืมน่ากิน
เดี๋ยวเราจะแลบใส่ตู้เย็นเอาไว้
หมูสามชั้นนี่ที่เราหมักเมื่อกี้นะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้ว ตอนนี้จี้เพ็กจะพาไปทอด นะ
ก่อนทอดก็คลุกเคล้าคลุกเคล้าหน่อยอู้หมูโดด
โอ้ย หมูโดดเลย หมูโดดกำแพง แสดงว่าหมู ยังเป็นอยู่ เอาไป เราจะพากันไปทอด
ร้อนนะ กระทะให้ร้อนก่อนนะครับ ใส่น้ำมันมันจะได้ไม่กระเด็นนะ
ลองดูนะ sample ดูอันก่อน แสดงว่าได้แล้วร้อนนะ
อันนี้เราก็อย่าเพิ่งไปคนไปอะไรมันนะ ให้มัน ให้มันเริ่มเรืองๆอ่ะค่อยค่อยค่อยกลับด้านนะครับ
สูตรพิเศษนะ หมูสามชั้นทอดชิ้นโตๆ
อ่า อย่าเพิ่งกลับนะ อยู่กันอยู่กันก่อน
ไป
ใส่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งกลับ
ไปไม่กลับมาเลยบางกล้วย
อันนี้เริ่มเหลืองๆแล้วนะครับพลิกด้านนะ นี่ต้องใช้ไฟกลางค่อนแรงนะแม่นะ
อืม
นี่ สวยมาก
เดี๋ยวถ้าใหญ่ไปก็ต้องหั่น ถ้าไม่หั่นก็กัดทั้งอัน มันอร่อย
เร็วมาก
บอกไปทางนี้ เออ
แล้วสีนี้สวยแล้วก็เอาเราเตรียมมาขึ้นได้เลย สวยมาก ใส่ตะแกรงพักไว้ก่อนนะครับ พอดีกระดาษซับมันหมด กะปิน้ำพริกอย่างดี ทำน้ำพริกได้ แกงได้ ผัดได้ หอมอร่อยทุกรูปแบบ พริกแกงก็มีเครื่องแกงส้ม เครื่องแกงกะทิ แกงเขียวหวาน แกงผัดเผ็ด แกงคั่วกลิ้ง แกงมัสมั่น แกงไตปลา แกงปู เครื่องแกงข้าวหมกไก่ ปลาชิงช้างทอดกรอบ กุ้งแห้งเกรดเออย่างดี ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำของจันแสง ซอสสามรส เต้าซี่ เส้นหมี่ฮกเกี้ยน หมี่หุ้น หมี่ซัว น้ำชุบคั่ว ไตปลาแห้ง เคยเจี้ยน อร่อยพร้อมคลุกข้าวกินได้เลย น้ำไตปลาปรุงสำเร็จ เหยาะขนมจีน หรือเหยาะลงบนข้าว หรือเติมน้ำเติมผัก ใส่ปลาย่างก็พร้อมอร่อยได้เลย
เริ่มทำการชิมแล้วนะคะ วันนี้วันนี้เนื้อสามชั้นทอดนี่อร่อยมาก เนื้อจะนุ่ม นุ่มในปาก อร่อย เนี่ยทอดชิ้นใหญ่ๆโตๆนี่ก็ดีนะ เวลาเราจะกินนะกินยากเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้
เราลืมอะไรรู้ไหมแม่ น้ำจิ้ม ใครทำแจ่วก็ได้นะ แล้วแต่ <laughs> เราลืมน้ำจิ้มไม่เป็นไร ไม่ต้องง้อ
อื
เพราะมันอร่อยแล้ว
ม อืมอร่อยแล้ว เดี๋ยวจิ้มน้ำจันแสงก็ได้
แต่นี่อร่อยแล้ว
อืม สุดยอดเลย เดี๋ยวกินในแกงส้มเรามีแกงส้มอันนี้อร่อย ยอดเลย อืม นุ่มปาก ไม่เหนียวเลย อร่อย ชิ้นใหญ่เราต้องมาหั่น กินเล่นๆอร่อยมาก อืม ที่มันไม่กระเด็นกระดน ไม่ไม่บ้านเราว่ามันทุ <laughs> ที่มันไม่กระเด็นเพราะเรา
เอาหนังออก
เอาหนังออกหมดแล้ว
แต่ถ้ามีหนังอะกระเด็นแน่
กระเด็นไม่มีความปลอดภัยไอ้นี่มีความปลอดภัยมากกว่านี้ทอด
ไม่กระเด็นเลย
อืม มันไม่ยิงแล้ว ไม่ยิง สั่งเบรกห้ามยิง <laughs> เอาหนังออกสั่งให้มันหยุดยิง มันก็ยิงไม่ได้แล้ว เอาหนังออกแล้ว อร่อยจริงนะ อร่อย อร่อยจน โอ้โห กินหมูเยอะนะวันนี้ ไอ้ยา
นุ่มเลยนะ
อืม
ชิ้นชิ้นใหญ่ๆนี่กินอร่อยนะแม่นะ
นี่ถ้ามีใครมีปัญญาที่จะใส่ปากก็เอาซะ แม่ไม่มีปัญญาเพราะฟันไม่ค่อยดี แม่ต้องหั่นแค่แค่นี้นะ เด็กๆ จี้เพ็กก็ต้องหั่นชิ้นนี้กำลังกิน ถ้าถึงนี้เข้าปากไม่ค่อยรอด ฟันไม่ค่อยดี แต่ถ้าเด็กๆคงจะอร่อยนะ
ล้วน
เออ ถ้าจะมีกระเทียมเจียวมาโรยหน้านี่ก็ได้นะ แต่วันนี้เราจะกินแต่หมูล้วนๆไม่โรยนะ ที่ที่บ้านกระเทียมเจียวก็มี ถ้าชอบเอามาโรยหน้าก็ได้ อืม กินดิ รสชาติอย่าให้เค็มมาก อันนี้พอดีเลย เค็มมากเรากินเล่นไม่ได้ เยี่ยม กินดี ทำตามได้คลิปนี้เด็กๆ นะ อร่อยจริง อ่าทำตามได้สูตรนี้ง่ายๆ หมักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงใส่ตู้เย็นไว้ ถ้าเราทอดวันนี้ไม่หมดนะชงที่เพชรเก็บไว้ครึ่งหนาไว้ทอดพรุ่งนี้ให้หลานอีกที นะ มันก็ไม่เสีย หมักไว้อย่างนั้นเข้าตู้เย็นไว้ แล้วพรุ่งนี้จะกินเอามาทอดใหม่อีก ทอดร้อนๆกินร้อนๆอร่อย นะ อย่าลืมนะคะ คลิปนี้ชอบเลยอย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กดแชร์จี้เพ็กด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมซื้อเครื่องแกงของคุณหนุ่มนะ ของคุณแม่จี้เพ็กนะ เอ่อ ไปออกรายการปัญญาห้าดาวแล้ว เนี่ย เครื่องแกงเราก็อร่อยนะคะ สั่งได้เลยก็หนุ่มทำเต็มเต็มที่ตอนนี้ มีทุกอย่าง ไตปลาแห้งสำเร็จรูปอะไรมีหมด น้ำไตปลาแห้งสำเร็จ น้ำไตปลาสำเร็จรูป แล้วไตปลาแห้ง น้ำชุบคั่ว กูหนุ่มยังขายอยู่เหมือนเดิม สั่งมาได้ตามเบอร์โทรนะคะ ขอบคุณลูกค้ากูหนุ่ม และขอบคุณ เอฟ ซี ของจี้เพ็กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อร่อยจริง